น้ำตาลูกผู้ชายหนุ่มคบกับแฟนมา4 ปีเอะใจแฟนสาวเปลี่ยนไปตัดสินใจตามมาดูที่ห้องคาหนังคาเขา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังได้มีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์หลังเอะใจว่าทำไมแฟนสาวตัวเองเปลี่ยนไปหลังคบกันมา4 ปี จนสุดท้ายตามไปดูถึงห้องถึงได้พบความจริงว่าแฟนของตัวเองกำลังอยู่กับผู้ชายอีกคน ซึ่งหลายคนต่างชื่นชมในความใจเย็นของหนุ่มทหารคนนี้ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าคนที่เรารักกลับมานอกใจในวันที่เราอยู่ในค่ายทหารแต่วันนี้ได้พบเจอความจริงปรากฏแล้ว เราที่คอย support ทุกอย่างแต่มันคงไม่พอสำหรับผู้หญิง ซึ่งห้องดังกล่าวยังเป็นห้องที่หนุ่มทหารได้เช่าไว้เพื่อจะได้ไปอยู่กับแฟนแต่กลับเอาผู้ชายคนอื่นมานอนด้วย ชมคลิป ขอบคุณเนดีไว เรียบเรียง siamnews